ปีพุทธศักราช 2536 สภาตำบลอีปาด โดยการนำของ นายทองดีสุรวิทย์ ได้เสนอต่อโรงเรียนละทายวิทยา เพื่อเปิดโรงเรียนสาขาละทายวิทยา โดยนายพิเชษฐ์ผาคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนในขณะนั้น ได้มอบหมายให้ นายสำนวนเพ็งชัย ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนละทายวิทยา ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลประสานงาน โดยมีพระครูโกวิทวงศานุวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดบ้านอีปาด อนุเคราะห์ให้ใช้ศาลาการประเรียนเป็นห้องเรียนและสำนักงานชั่วคราว วันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2536 กรมสามัญศึกษาประกาศให้ตั้งเป็นโรงเรียนสาขาละทายวิทยา ตำบลอีปาด โดยนายชัชวาลสิทธิสร ผู้อำนวยการโรงเรียนละทายวิทยาในขณะนั้น ได้แต่งตั้งให้นายสำนวนเพ็งชัย ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนละทายวิทยา เป็นผู้ดูแลประสานงาน โรงเรียนสาขาละทายวิทยาตำบลอีปาด วันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2540 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งให้ โรงเรียนสาขาละทายวิทยา ตำบลอีปาด เป็นโรงเรียนเอกเทศ ให้ชื่อว่า โรงเรียนประสานมิตรวิทยา สังกัดกองการมัธยมศึกษา กรมสามัญศึกษา และแต่งตั้งให้นายสำนวนเพ็งชัยเป็นผู้บริหาร
ต่อมาปีพุทธศักราช 2549 นายอำไพ นวลศิริ มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ถึงปีพุทธศักราช 2551 ปัจจุบัน นายสมาน นาคา รองผู้อำนวยการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนประสานมิตรวิทยา
โรงเรียนประสานมิตรวิทยาจัดการเรียนการสอนในช่วงชั้นที่ 3 และช่วงชั้นที่ 4 โดยในช่วงชั้นที่ 4 ได้จัดการเรียนการสอนออกเป็น2สายคือ 1. สายวิทย์คณิต 2. สายคณิตภาษาศิลป์ เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสเลือกเรียนได้อย่างหลากหลาย
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช 2555 โรงเรียนจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ ยึดหลัก